เอาตัวใหญ่
เตรียม นับหนึ่ง นับสอง วันนี้เอาให้ให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อีกเหมือนเดิมนะ มีนากับเพลงมาขึ้นมา
เด็กใหม่ห้าม
พร้อมหรือยังไม่ดูได้ไหมเด็กใหม่
จะลองดูลองดู
อ่า
ให้น้องกับมีนา
ต่อพี่อลิสมีนามาต่อพี่โอลิฟ เพราะว่าเราจะได้อยู่ใกล้กันจะได้สวดพร้อมกัน
อุ้ยมึงคุณไปก่อนคุณเล่นปากกา
อันนี้ถอยหน่อยนึง
เป็นไรอ่ะ
อัพ
มีนา
โอเค เริ่ม
เดี๋ยวลงมา
โอลิฟเอาเลยโอลิฟ เตรียม เริ่ม เจ็บ เจ็บเลย ฝึกไว้ลูกเดี๋ยวเราจะได้เป็นตัวจริงแล้วเราต้องคานเข่าอีกนะคราวนี้ คนไหนปวดเข่าก็จะคานไม่ได้ สำรองถ้าตัวจริงเขาไม่มาเราก็ต้องไปทำอยู่ดีทำหน้าที่เราอยู่ดี
อะระ
อันนี้อันนี้ลูกอันนี้
อะระหังสัมมา สัมพุทโธภะคะวา อะ ระหังสัมมา สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวา เทมิ
ห้านาทีทันไหม
สวากขา โตภะคะวตาธัมโม
ไม่คุยกัน
สวากขา โตภะคะวตา ธัมโม
ห้านาทีพอดี
ธัมมังนามัสสา มิ ธัมมังนามัสสา มิ สวากขา
สุปฏิ
โต
สุปฏิปันโน
เอา
เมื่อกี้ทำมังไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
ไม่รู้
สว่างไปแล้วสว่างแล้ว
สว่าง
สว่างไปแล้วปัน
สุปาสุปา สุปฏิปันโน
หรือเปล่า
มันรอบเดียวเองเมื่อกี้
เหรอ นะโมยังเลย
ยัง
อะไร
หนูขอใหม่ได้ไหมคะครู
เริ่มใหม่ อันเนี้ยถ้าเกิดเราเราผิดเนี่ย จบเลยนะ ทั้งทีม ผู้นำนะต้องแม่นต้องมีสมาสติสมาธิเนาะอ่ะเรามีเวลาอีกสิบห้านาทีเราพอยังทันอยู่
ครูรู้ไหม ในใจอ่ะมันมีอะไรรู้ไหม
ให้ผู้ชายนำ เอาเร็ว
ไม่ ไม่ในใจมันมีแต่เกมอ่ะครู
เออ นั่นแหละเราต้องฝึก
เกมที่มันตูดเด้งดึง
เออ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยเล่นเราทำหน้าที่ของเราก่อน อ่าเริ่มใหม่เลยเริ่มใหม่เลยลูกเริ่มใหม่เลย
ตูดเด้ง
จ้าไม่ต้องกลับใหม่
เสียงเหรอครับ
อรหังเลยอรหังเลย
เนเลยก็ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ให้พี่โอลิฟพี่โอลิฟ
ร้อน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะว
ไม่กราบเหรอ
ตา
ไม่กราบเหรอ
ไปแล้วค่ะ
อันนี้เป็นการวันนี้เป็นการทดลองว่า ทุกคนจะทำถูกต้องไหม
ยังอยู่
วันนี้วันนี้พี่โอลิฟแกล้งนะครับน้องๆพี่โอลิฟเขาแกล้ง
ไม่อยากขึ้นเรียนวันนี้ไม่อยากขึ้นเรียน
เอาเอาให้ได้นะเอามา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 
เอาไม่ โอ้ยหนู
เพราะว่าอะไร
จำยีราฟได้ไหม ไปมาสิกว่ามาสิกว่า
อ่ะ อ่าคราวนี้ทุกคนจะได้ไม่ต้องรอ
ให้เนขึ้นเลย
ถ้าเกิด ไม่ใช่ไม่ใช่พี่โอลิฟถูกแล้วขึ้นแล้ว
เก่ง
เอามาเอามาเอาใหม่มันผิดพลาดก็ได้ของพวกนี้เรา มันอยู่ที่สติสมาธิ
ครูให้พี่เขาดูเถอะ
ไม่ต้องดูพี่ไม่ดูดู
ชิบหาย
เอาเลยลูกเอาเลยลูก
อ๋อโอเค
เอาโอลิฟพี่โอลิฟ
ความชิบหายจะบังเกิด
ไม่ได้จะขึ้นผิด เอาเลยค่ะ
โอ้ย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อุ้ยแม่
อะระหั งสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
เออเราต้องรู้จังหวะของตัวเองนะครับทุกคนต้องรู้จังหวะตัวเอง ใครผิดก็จะแตกต่างจากเพื่อน
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังฆังนามามิ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุ คโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดานตามูลกะเลศมานบ่มีมนมีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใดประกอบด้วย พระกรุณารักษาคร โปรดหมู่ประชากร มา โอหกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สู่เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจังสุจรันวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจยาก สันดานบาปแห่งชายหญิง สันโลกได้พึ่งพิง มาละบาบำเพ็ญบุญ ข้าขอพระนนน้อม ศิลากาวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้นนิรันดร สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพ วิญญูหีติ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ธรรมใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงโยน และกล่าวกับทั้งนฤพาน สมยาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุพิเศษสุขใส อีกทางต้นทางคันไล นานขนานคานไทย ปฏิบัติปริยะเป็นสอง คือทางดำเนินดุจคลอง ให้ล่วงลุปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา
เยี่ยมมาก ยังไม่ผิดเลย แต่พยายามเน้นรอเรือให้หน่อยนะครับ รอเรือกับรอลิงมาควบกล้ำ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปั นโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติ
เยี่ยมมากเลย
ทรงใดสาวกศาสดา พระปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเศษบรรลุทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เฮินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาวรสทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับเหลือตา ข้าขอนบหมู่พระสราพกทรงคุณานุคุณประดุจนำพัน ด้วยเดชบุญข้าพิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัตใส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ อาหุง สหัสสมาภินิมมิตสาวุทันตัง วิเมขลังอุทิตโพราชเสนามารังทานา ธิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยสิทธินิจจัง ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุทธ พระวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุนตรสมาธินโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหันสภาหุภา หุวิชา วิชินขลัง ขี คี ริเม ขลาปะทัง พระชะเหียมกระเฮิมหาน แสงเสสารา พุทธประดิษฐ์ กาลคีจะร้อนราน รุมพลพระหน พายุหบาล พระสมุนทนองมา หวังเพื่อผจญ วรมุนินทสุชินราชา พระ รามพระหน พายุหมา มาเลือมาลายศูนย์ ด้วยเดชะองค์ พระทศพล สุวิมลไพบูลย์ ทานาภิธรรม มาวิธิกูล ชนะนอมโนตาม ด้วยเดชะสันจวาจนา และนามา มิองค์สาม ขอจงนิกร พระสยาม ชัยสิทธิทุ่งวาน ถึงแม้ จะมี อาริวิเศษ พระเดชะเทียมมาน ขอ ยผจญ พิชิตพลาน อาทิแมนมุนินทร
เก่งมากวันนี้ได้ร้อยเต็มนะวันนี้ได้ร้อยเต็ม
วันนี้หยุด
เยี่ยมมากทุกคนนะ
พัทสโคนังมีไปเลย
ไปเรามีเวลาน้อยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
การกราบการกราบตอนขึ้นมาเนี่ย ทุกคนได้ดูคลิปหรือยังที่ครูส่งให้ดู
ยัง
ดูในกลุ่มนะเข้าไปหาดู
ไม่มีแชท
เออคำความเคารพ มีแต่เนยเนาะ
การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะ
เขามีแต่ไลน์
ไปออกเนย
ไม่
ไปออกเนย
ไปพวกเราไปได้แล้ว
ผู้ชายไปออกเนย
เชิญเชิญจะได้ไม่ขึ้นเรียนสายไป
ไม่เอา
เรียนสายก็ได้ครูแผ่เมตตาด้วย
บอก ผิดแผ่เมตตาด้วย
มันหมดเวลาแล้วลูกเดี๋ยวค่อยแผ่เมตตาพรุ่งนี้ก็ได้
โทรศัพท์
นี่ไง
นี่นะนี่นะ ไปดูนะว่าตอนขึ้นเนี่ยเขาทำอย่างไรนะเป็นการบ้านวันพรุ่งนี้มาใหม่นะทำให้ถูกนะตามคลิปนี้ในแชทนะ
มีแต่ไลน์อ่ะ
ใครที่ไม่มีแชท
ไม่มีแชท
เดี๋ยวให้เพื่อนส่งให้ไลน์
ผมไม่มีโทรศัพท์
ไม่มีโทรศัพท์
มีไลน์คุย ไม่มีโทรศัพท์
มีไลน์ครูอยู่
แต่ซัมซุงฮีโร่ที่เป็น
ส่งให้แล้วมีนาเดี๋ยวมีนาส่งให้เพื่อนนะชื่ออะไรนะ
ไม่
สมายนะมีนาส่งให้เพื่อนด้วยนะ
ฉายาเบบี้บัส
ผู้ชายรู้สึกว่า
ฉายา
อาไปเชิญเชิญลูกเชิญไปอ่านไปเรียนไปลูกไป
ไม่ได้
เรียนแล้วหมดคุณครู
ขอบคุณค่ะคุณครู
ครับ
ทำไมเด็ก
การบ้านไปดูการกลับแบบเป็นจางคประดิษฐ์นะครับว่า จังหวะแบบไหนนะ
เดี๋ยวก็ยืนก็ได้ ครูครูจะผลัดจะมาแสบ
มามา
เอาไหน เหมือนนี้
ฮะ ได้ยินค่ะได้ยิน เป็นไงวันนี้ไม่มีสติใช่ไหมไม่มีสมาธิมัวแต่ทาปากอยู่นั่นแหละ
บ่อยไหม
เนี่ย เวลากลับ
พี่ทำอะไรเสา พี่ทำอะไรเสา พี่
ตอนขึ้นพวกเราเอามือมาใส่ไว้ระหว่างอกเลย ตอนขึ้นมันต้องขึ้นมาวันทาก่อน อ๋ออันนี้ขึ้นระหว่างอก แต่ถ้าจบถ้าจบขึ้นด้วยวันทา
น้องมา No No พี่ตายแล้วอ่ะ
ตอนลง
คุณครูพี่ต้นข้าวเขาตายแล้ว
วินมเขา
คุณครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ ที่เราจะ ไปดูลูกไปดูแล้วฝึก